นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอังคาร ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 7 ปีมะโรงวันนี้เหมาะแก่การติดตามทวงหนี้ ไถ่ถามดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมักสุกสีโอรสสีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอละขังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่า ทอถุงทอทหารทอถุงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานพอฟันพอสมเพาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลข1เลข4และเลข2 Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า แรงบันดาลใจก็เปรียบเสมือนการอาบน้ำอันสดชื่น เมื่อเป็นดังนี้ เราควรอาบน้ำทุกวัน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ